สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ท้าวปูสิพาพี่น้องมากินแปะซะครับ แปะซะนี่ก็บ่ได้เฮ็ดเองดอก แปะซะนี่ไปซื้อมาจากตลาดบนปลาดุก เออ บ่แพงตัวละร้อย ชุดนี้เบ็ดเสร็จนี่ รวมแล้ว ทั้งผัก ร้อยกว่าบาทอืมบ่แพงนี่หัวเป็ดพี่น้องหัวเป็ดกัน นี่น้ำจิ้มพี่น้องสองอย่างเลย ได้น้ำจิ้มมาสองอย่างน้ำจิ้มแปะซะน้ำจิ้มส้มอ่ะ มาพี่น้องมาเด้อมา กินข้าวแลงนำกัน เออ ผักกะ สดสด เฮ้ยปลา เป็นแต่แสบนะพี่น้องเนาะ ตัวละร้อยโอ้ยพอกิน อุ้ยคัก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  เบิ่งคุยเบิ่งจักบาทนึง อืม คัก เจ้านี่น้ำจิ้มแซ่บ ลงห้องเลย เจ้าขาประจำ ผักนี่ก็หามาเติมพี่น้อง ทางห่างเข้าให้มาบ่หลาย อืม ก็เลยซื้อมาเติม ข้าวนี่เบิดไปร้อยกว่าบาท อืมปลาสดๆพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวละร้อย คักหลายเบิ่งคุยเบิ่งจักบาทเนาะ อืม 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 มื้อนี้ได้กินผักสดสะใจดี คิดอยากมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง ลูกเมียก็บ่ให้กินดอก เขาไปเฮ็ดงาน เลิกค่ำ งานยากหลายเพราะว่า อืม ครับครับ อืม แซ่บ อืม ผักที่เบิดแนว อืม ผักชีพี่น้องผักชี อืม อืม ตัวนี้ก็ข้อเป็ด ซื้อมาตัดกัน นั่งกินก็คือคือหอดขึ้นหอดลูกขึ้นหอดหลานอยู่เด้อ ลูกหลานเขา ใหญ่เป็นเฒ่าไปนั่งลูกเป็นเฒ่าไปแล้ว เจ้าของก็เป็นผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน เฝ้าเนื้อหารอเนื้อ เกิดอย่างนี้ก็ซื้อเขามากิน อืม อืม ครับ ผักกับอึดพี่น้อง อืม ปลาตัวนี้ตัวอร่อย อืมจะมันขัด ดีไร เบิ่งเบิ่ง อืมน้ำจิ้มส้มก็มีน้ำจิ้มแป๊ะซาก็มี อืม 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 เพิ่นว่ากินผัก มันดีต่อสุขภาพ กินปลาก็ย่อยง่าย หกสิบปีขึ้น เขาบ่ค่อยให้กินเนื้อสัตว์ตัว มันย่อยยาก มีผลต่อลำไส้ กินหลายๆก็เป็นโรคเป็นภัย มื้อนี้ ท้าวปู่ก็เลยมา สาธิต การกินแปะสายเบิ่ง อืม อืม ถ้ามันพี่น้อยขึ้นพี่น้องขึ้นอยากนำมาแล้วได้ยินเสียงรถมาแล้วเปิดประตูแล้ว ศรีภรรยา เพิ่นบ่ทันจักเรื่องว่าสามีเพิ่นกำลังถ่ายคลิปอยู่อย่าปากอย่าปาก คักหลาย คักคักคัก กินสมอยากนะ แปะซากับผัก อืม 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 เผ็ด เป็ดพะโล้ ซื้อมาแต่บางปลาดุกคือกัน คนหลายพี่น้อง ไปบางปลาดุก พ่อค้าแม่ค้าก็ได้ขายก็ดีใจนำเขาอยู่ เศรษฐกิจแถวนี้ดีอยู่ คนซื้อคนขาย อืมเป็ดนี่ก็เจ้าแซ่บ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน